สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับขณะนี้เวลา 3 นาฬิกาเศษๆของวันที่ 1 ธันวาคม 2564 ครับ เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับเข้าตั้งแต่เวลา 00.00 น. ของ 1 ธันวาคม 2564 ก็คือเมื่อ 3 ชั่วโมงเศษๆที่ผ่านมาเงินเข้าแล้ว นะครับ ก็บอกกันต่อๆไปด้วยนะครับว่าอย่าหลงไปกดเงินสดนะครับไม่มีรายการกดเงินสด คลิปของเราทำขึ้นมาคลิปนี้ก็เพื่ออยากให้ท่านผู้ชมที่ชมคลิปช่องของเราเป็นประจำ ได้บอกญาติพี่น้องคนเฒ่าคนแก่อย่าไปหลงเชื่อข่าวปลอมข่าวลือนะครับว่า1 ธันวาจะมีเงินเข้าพันบ้าง บางที่ก็บอกว่า1 ธันวาจะมีเงินเข้า 5,000 กดเงินสดได้ อันนั้นอย่าไปเชื่อนะครับไม่ใช่เรื่องจริง เพราะฉะนั้นคลิปนี้จึงมาบอกพี่น้องให้บอกญาติพี่น้องคนเฒ่าคนแก่อย่าหลงไปกดเงินเด็ดขาดเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่ดูคลิปไปอาจจะหลงเชื่อนะครับ เพราะถ้าท่านเดินทางไปกดเงินท่านจะเสียเวลา ในการเดินทาง อันที่หนึ่งอันที่สองเหนื่อยด้วยอันที่สามไม่ใช่เรื่องจริงก็อ่อนเพลียเปลี้ยแรงเข้าไป อันต่อมาการเดินทางไปกดเงินเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ารถค่าลา ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็เติมน้ำมันนะ ถ้าเป็น รถโดยสาร จากหมู่บ้านตำบลไปอำเภอนี่ก็ เสียค่ารถโดยสารก็มีแต่เสียกับเสียไปแล้วไม่มีเงินด้วยอันนี้จึงแจ้งมาให้ทราบว่าอย่าหลงไปกดเงินสดเด็ดขาดเพราะมันไม่มีนะครับ แล้วเงินที่เข้าวันที่1 ธันวาคมเข้าเท่าไหร่ จึงไม่มีเงินสดเลย นะ ก็วันที่1 ธันวาคมก็เข้าเท่ากับวันที่1 พฤศจิกายนนะครับ วงเงินรูดสินค้า200 300เข้าไปแล้วครับวงเงินเพิ่มกำลังซื้อ500เข้าไปแล้ววงเงินค่ารถค่าแก๊ส ค่ารถ500ค่าแก๊ส45 บาทต่อ3 เดือนนี่แหละครับเข้า เมื่อ 00.00 น.ที่ผ่านมาของวันที่1 ธันวาคมนะครับ เราเช็คดูแล้วครับไม่มีเงินสดแม้แต่บาทเดียว อันนี้ญาติพี่น้องเราที่มีบัตร สวัสดิการแห่งรัฐเขาเช็คยอดโทรเช็คยอดตามระบบเรียบร้อยแล้วโทรเช็คยอดดูทุกเงินแล้วไม่มีเงินสดนะครับ จึงแจ้งมาให้ทราบ สวัสดีครับ